สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับพวกเฮา
แฮมาดู
แฮมาดู
ต้องเพราะว่าวันนี้เราจะมาเบิ้งน้องเทสเมาเจ้าเทสดีนะ
เออ
อ้าว
คะ ซึ่งคนร้องก็คือกวางดวงฤทัย S
มากับใครจ๊ะ
S T S เจ็ดสิบสาม
เออ
<laughs> โอเค
พยายามพยายาม
seventy three ไม่ได้นะ seventy
seventy three
three ต้องมีแบบ
เออ
ลูกคงลูกคอ
เออ
ต้องเอื้อนต้องเอื้อน
สุด
ถูกซึ่งเราก็ไม่ได้ดูเขามาแบบนานเหมือนกันเนาะ
ๆอุ๊ยนานมากใช่
ใช
เออใช่่
กวางดวงฤทัยประวัติแกมมี่โกเจ้าค่ะ
เอาเหรอ
นั่นไง
อ๋อเหรออ่ะไทยเขาร้องแบบไม่ทองคำอ่ะ
อ๋อ แม่ฉันชอบมากดูทุกเย็น
มาก
เออ
จริง
เอาไงไปดูกันเลยไหม
ไป
อุ้ย
ยัง
อุ้ย
โอ้โห
ก็คือเชื่อแล้วว่ามาจากไหมทองคำจริง
<laughs>
อยู่แบบสาวโสดเปิดโหมดบ่เอาไผอย่ามาตัวมีใจอย่ามาไว้คือลิง
วิธีกินเหล้าต้องกินอย่างนี้
ในคืนที่เหงาใจถือไม่เลยเข้าสิงได้แต่นั่งยิ้มให้กับความเจ็บช้ำมีคนเข้ามาตัวใจมีไผเข้ามาปัวใจที่กำลังห้องไห้
อร่อยเลย สวยเนาะแต่งตรงแต่ง
ด้วยนะ
เป็นอ้ายได้บ่ที่อยู่ข้างๆนั่งฟังเธอเล่าเบิดซุอย่างโอ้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 โอ
เอส ซี เอส เหรอเนี่ย
จริงเหรอ
้ย
ใช่ไหมนะ
น้องมันขี้เหงาและสายเมาเป็นประจำยังบ่อยากมีไผเพิ่งอกหักจากคนใจด
ไม่เหมือนเนาะ ว่าเราไม่เคยฟังเขาร้องเป็นแบบนี้ปะ
อายก็คนแสนดีถึงสาวตัวมาวังหันลงมาดามใจกันเบิ่ง
ว่า
เหมือนเขาร้อง
ได้บ่
จะใช่นะ
เป็นสตริงนิดนึง
ละคนงาม
ำอาย
นะ
ใช่ใช่ใช่
มันเทศดีน้องนี่ก็เทศเมายันบ่สมกับเจ้
เราไม่เคยฟังนะ
ลองเบิ่งบ่สาวที่
อ้
า
ติดใจแล้วผสม
า
เขาถ่ายคนละที่อะนะ
โซดามันก็ยังแซ่บได้ถ้าสองเฮามีใจยังก็เป็นไปได้เลยเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดินนางเดินเดิน
ว้าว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 
เออ
เดิน
ว้าว
เออเออเออ
เดิน เดินเดินนาง
เออ
เดินเดินนาง
เขามากับมอไซค์เขา
เอ ทีเอส
เออ
เอ็น ดี ที
ว้าวเด้อเด้อ
เอ้ ยมาแล้ว
เจ้านั้นงามกว่าไฟตัวอายเองบ่เคยดูถูกหุ่นเจ้าดีสดใสเจ้าเป็นตาฮักและน่าจูสบอกบ่เคยผ่านมือซ้ายตัวอายคนนี้มันเบิ่งบ่
เฮ้ย ดี
โอ้
ออกตัวเจ้านั้นงามเหลือหลายเป็นหยังเขาคือแค่เข้ามันหลอกโอ้ละน้อบ่ได้ว่าหมอมาตัวต้ม
อุ้ยอุ้ยถ่ายไปด้วยกันว่ะ
หลงคาลมมาหลอกมาลวงให้หลงเสือ
น่าจะถ่ายคนละที่นะ
และเจ้างามเหลืออายจังเว้าจากใจลูกสะใภ้ของอีแม่อาย
ว้ายลูกสะใภ้
ละน
เอ้ยอะ
ของอีแม่อุ้ยมาถ่ายด้วยกันจริง
อ
ลูกสะใภ้ของอีแม่จ้า
มีเสียงดนตรีแบบพื้นบ้านเนาะ
อืมอืม รู้
มีคนเข้ามาตัวใจมีไพ่เข้ามาปัวใจที่กำลังห้องไห้
เป็นไอ้ได้บอที่อยู่ข้างๆนั่ง
กำลัง
เสียงร้องไห้แบบเพราะมาก
ฟังเธอเล่าเบิดสุอย่างโอ้โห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 โอ้ย
โอ้โอ้โอ้ย
น้องมันขี้เหงาและสายเมาเป็นประจำยังบ่อยากมีไผพึ่งโอกหักจากคนใจดำ
ไอ้ก็คนแสนดีถึกสาวตัวมาวังหันลงมาดามใจกันเบิ่งแล้วบ่ละคนงาม
อายมันเทศดีน้องนี่ก็เทศเมายันบ่สมกับเจ้
เตาะกัน
ลองเบิ่งบ่สาวสิติดใจแล้วผสมโซดามันก็ยังเสพได้ถ้าสองเฮามีใจยังก็เป็นไปได้เลยเดิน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 ถ้าสองเฮามีใจสิฮักกันไปบ่ยากเลยเด้อเด้อเด้อเดิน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 
า
อ๋อถือขวดเหล้ากลับด้วยอ๋อ
พยักหน้าหน่อย
ย้ายโต๊ะ
เออ
เรียกเรียก
เอ้า โอเคกลับแล้ว
ไปไหนอ่ะ
เอาเอา
โอ้โอ้โอ้
อันน่ะ มาเก็บของเหรอ
คนละลุกเลยนะ
นี่ไงจริง
<laughs>
น้องมันขี้เหงาและสายเมาเป็นประจำยังบ่อยากมีไผพึ่งโอกหักจากคนใจดำ
ไอ้ก็คนแสนดีถึกสาวตัวมาวังหัน
เหมือนเขาไม่ได้
อ๋
ลงมา
แรปแนวที่เขาแรป
อ
ดามใจกันเบิ่งแล้วบ่ละคนงาม
ประจำเนาะ
อายมันเทศดีน้องนี่ก็เทศเมายันบ่สมกับเจ้า
ลองเบิ่งบ่สาวสิติดใจแล้วผสมโซดามันก็ยังเสพได้ถ้าสองเฮามีใจยังก็เป็นไปได้เลยเดิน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 เดิ
สมกับเจ้า
เท่ใช่
นถ้าสองเฮามีใจสิฮักกันไปบ่ยากเลยเด้อเด้อเด้อเดินเดินเดิ
จริง
เออ
น
เด้อเด้อ
แบบว่าน้องผู้หญิงน้องก็เหมือนแบบเพิ่งอกหักมาก็แบบมาแบบมาดื่มมาดริง
มาดื่มมาดริง
ใช่มาดื่มมาดริงแล้วก็มาเจอแบบเอ้ยมีแบบเอ้ยเหมือนจะถูกใจแต่ฉันยังไม่พร้อมมีใครแต่พี่เขาบอกว่าเอ้ยถ้าถูกใจก็ไปเลย
พี่เทสซี
ใช
เออ่
เจ้าน่ะลูกสะใภ้ของแม่อ้ายนะ
อ่าต่อน้องต่อเก่ง
แม่นบอก จริง
เด้อเด้อเด้อ
กำลังจะหาเนาะว่าเหมือนเหมือนเนื้อร้องอ่ะเขาร้องเป็นภาษาอีสานหรือเขาร้องเป็นภาษาลาว
ภาษาอีสาน
กูจะ
อ่
ใช่ไหม
ภา
า
เพราะว่าเหมือนกูจะฟังออกเลยนะหมายถึงตอน
ผู้หญิงอะร้องเป็นแบบ
เอส ที เอส ร้องอ่ะเหมือนกูจะฟังออกด้วยนะ
เอส ที เอสเขาก็ร้องภาษาลาวแหละแต่แค่แบบด้วยความที่เขาไม่
ไม่รู้เหมือนกัน เหรอ
ภาษาใกล้ใช่ไหม
ได้แรปไม่ได้อะไรแล้ว
มันใกล้
เออก็เลย
เออ
กัน
ฟังออกหน่อยเนาะ
ใช่ ภาษามันใกล้กัน
อ่าฮะอ่าฮะ
แมนแมนแมน
มันก็เลยฟังออกทุกคำ
ก็เลยรู้เรื่องโอ
แมนแม้นแมน
จริง
เด้อเด้อเด้อ
อือฮะ
ผู้หญิงร้องเพราะมากเนาะ
ฮือฮือฮือขนาดเสียงห้องไห้เนาะ
ร้องไห้ ร้องไ
คือคือแบบมีลูกคอ
อย่างเงี้ยเหมือน
อืม
คือแบบมีเมโลดี้งงเพลง
ฉันอะเคยฟังมาก่อนแล้วฟังใน
อืม
เพลงนี้เหรอ
รถ ใช่เพลงเนี้ยเคยฟังมาก่อนแต่ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็น เอส ที เอส เจ็ดสิบสาม
ใช
อืม
ว่าแต่ก็ไม่คุ้นเนาะหมายถึงว่าตอน
่
เออ
เปิดมาก็รู้สึกว่าเอ๊ะใช่
อ่า
ฉันฉันว่า
ไหมนะทำไมรู้สึกว่าไม่ใช่บรรยากาศที่คุ้นเคย
ไม่ใช่โอ
ใช
อืม
ความรู้สึกว่าเหมือนเขาร้องเป็นให้แบบสตริงนิดนึงอ่ะเพราะปกติเขาจะร้องแบบค่ล้ายๆแบบแรปเป็นแบบอะไรเขาเรียก
่ ใช
มีมี
ลูกทุ่งนิดนึงเนาะ
มีความ มีความพื้นบ้าน
เอออะไรอย่างงี้
อืม
เออ
ใช่
มีความแบบครันที่อะไรเงี้ย
คือที่ตอนแรกเถียงกันนะว่าเอ๊ะเออเหมือนไม่ใช่
ใช่บอกว่าวะ
เอส ที เอส เนาะเออ
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าใครรู้ป่ะนึกว่าพี่เทสดีอ่ะเจ้าเทสดีอ่ะเป็นคน
พอเห็นหน้าก็รู้เรื่อง
เออ
เออเออก็คือคนแสดงงั้นใช่
ร้องเพราะว่าแพน
อ๋อ
ไหม
กล้องไปดีแล้วก็
เออ
ก็
เออ
เออ
คือคน
แล้วก็ เอ๊ะทำไมเขาไม่ขยับปากวะหรือว่าใช่วะอะไรเงี้ยเออ
จริง ผิดค่ะจะถามว่าเหมือนเราเคยฟังที่
<laughs>
เอส ที เอส ร้องกับผู้หญิงบ้างปะมันไม่ไม่มีปะ
เธอ
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาร้องแบบ Temple Boy
yeah เอส ที เอส เจ็ดสิบสาม
Temple Boy กับสมบัติเนี่ย
ดีทรี
อืมอืมน่าจะร้องแต่กับผู้ชายแหละ เอ ที เอส อ่ะ
จริง
ไม่รู้แหละแต่ว่าเนี่ยก็แบบเซอร์ไพรส์นะที่เขามามาอย่างเงี้ย
กูก็นึกถึงว่า เพลง เนาะ
รู้สึกว่าเออมันเป็นอะไรที่มันแปลกใหม่
แต่ไม่ว่าจะเพลงแรปเพลงไม่แรปเขาก็เอา เอส ที เอส เจ็ดสิบสาม เข้ามาในเพลงด้วย
เออ
ช็อตที่บอกว่าเจ็ดสิบเอ่อ เอส ที เจ็ดสิบสาม นี่ก็คือแบบเท่มากเลยเนาะเหมือนเป็นลายเซ็นเขาอะว่าต้องมี
อืมอืมอืม ใช
คำนี้อยู่ใน
ต้องมีทุกเพ่ลง
เออ
เอ็ม วี นี้เขาเท่สุดนะว่าไปใส่วงใส่แว่นใส่แจ็คเก็ตหนัง
เนาะ
อุ้ยเหมือนสไตล์นี้ก็แบบการแต่งตัวแบบนี้ก็ไม่เออไม่ค่อยคุ้นเหมือนกันนะหมายถึงว่าไม่ค่อยคุ้น่ในที่ผ่านผ่านมาเนี้ยพอมาเป็นแบบชุดยีนไหมชุดยีนเสื้อ
เหมาะนะ ใช ที่เคยดู
ใช่ใช่
ยืดชุด
ไอ้เกต
ใช่
ยีน
หนังหนัง
เออแจ็คเก็ตหนัง
เออแจ็คเก็ตหนังใช่ดูแบบว่าเป็นแบบเออแบบเท่เลยอะ
ไบเกอร์ไบเกอร์
เออแต่รอบนี้เขาก็มีมอไซค์มาด้วยนี่
เออ
เออมอไซค์
อืม
มาตั้งหลายคัน
แต่เป็นบิ๊กไบค์ละอืม
บิ๊กบอยเป็นไบ
อืม
เขาเคยขับบิ๊กไบค์ไง
เกอร์ เออเพลงหนึ่งอ่ะ
บิ๊กไบค์
อ๋ออ่า
จริงถูก
บีเอ็มน่ะ
อ่าอ่า
ถูกถูก
เออ
เออ
นี่ก็ชอบเพลงนี้นะเหมือนเขาร้องอีกแนวหนึ่งเนาะเหมือนคิดว่าเนาะเหมือนเขาก็ได้ทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ มาคนไทยจะได้รู้จัก
ก็
เอส ที เอส เจ็ดสิบสามเพิ่มขึ้น
ยี่สิบสามใช่
แล้วเหมือนฝั่งเราเขาก็จะรู้จักน้องกวางดวง
ฝั่งเรา
เนาะ
เออ
ฤทัยด้วยอะเนาะ
อ่ะ
เออ
ยังไงนะคะก็ไปติดตามกันได้เนาะกับน้องเทสเมาเจ้าเทสดีนะคะของกวางดวงฤทัยเนาะ featuring ด้วย เอส ที เอส เจ็ดสิบสาม ไปตามกันได้เลยค่ะ
ใช่แล้วพวกเราก็ taste ดีเหมือนกันนะทั้งสี่ช่องทางเหมือนเดิมมีทั้ง
เป็นปะ
YouTube TikTok Facebook และ X
สำหรับใครชอบคลิปเนี่ยเขาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่างนี้ไม่เจอเราด้วยนะคะ
คลิปหน้านะคะเราจะแห่ไปดูแห่ไปเมาส์แห่ไปกินแห่ไปเล่นแห่ไปเล่าหรือว่าแห่ไปทำอะไรกันนะคะก็อย่าลืมมาติดตามเราด้วยนะสำหรับวันนี้
บาย
บ๊ายบาย